นี่มึงขับรถภาษาอะไรของมึงเนี่ย มึงอยากตายเหรอ
นี่คุณจะให้ผมรับผิดชอบยังไงเนี่ย
มึงกราบรถกูเลย
ฮะ นี่ถึงกับต้องกราบเลยเหรอคะ
เฮ้ย
นี่มึงขับรถภาษาอะไรของมึงเนี่ย มึงอยากตายเหรอ
ผมขอโทษครับพี่พอดีผมไม่ทันมองอ่ะ
มึงไม่ทันมองเหรอ มึงมาดูนี่ มาดูที่รถกูนี่
พี่ใจเย็นก่อนพี่พี่
มึงมานี่ มึงดูดิมึงแหกตาดูดิ มึงบอกว่าไม่ทันมองเหรอ
เฮ้ยแกตรงนั้นเขามีเรื่องอะไรกันอ่ะ
โอ้จริงด้วยอ่ะรถชนหรือเปล่าแกเราลองไปดูกันไหม
เออไปไป
มึงดูนี่มึงดูนี่
ใจเย็นก่อนนะ
เฮ้ยหยุดนะ
ไม่ต้องลงไม้ลงมือเลย
นั่นสิ
แล้วนี่พวกคุณมาเกี่ยวอะไรด้วย ผมแค่จะสั่งสอนไอ้หมอนี่ซะหน่อย
สั่งสอนตรงไหนนี่มันเรียกว่าการทำร้ายร่างกายนะแล้วคุณรู้ไหมทำร้ายร่างกายไม่ผิดกฎหมาย
ใช่
ก็มันขับรถตัดหน้าผมอะ มันนั่นแหละเป็นคนผิด
เขาผิดก็จริงที่ขับรถตัดหน้ารถคุณอะแต่คุณอะไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายเขานะ
ใช่อีกอย่างนะรถคุณก็ไม่ได้เป็นอะไรมากด้วย
ใช่ที่จริงรถคุณก็ไม่ได้เป็นไรสักหน่อย ผมอะหักหลบทันคุณก็เบรกทันด้วย
มึงพูดแบบเนี้ยมึงจะหนีใช่ไหม
ผมไม่ได้คิดจะหนีสักหน่อย รถคุณก็ไม่ได้เป็นไร นี่คุณจะให้ผมรับผิดชอบยังไงเนี่ย
มึงกราบรถกูเลย
ฮะ นี่ถึงกับต้องกราบเลยเหรอคะ รถคุณมีค่ามากขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะอีกอย่างนะรถคุณก็ไม่ได้บุบสลายตรงไหนด้วยเอาเป็นว่าเลิกแล้วต่อกันเป็นไง
ไม่ได้ ยังไงวันเนี้ย มึงต้องกราบรถกู มึงกราบรถกูแล้วถึงจะไปได้
นี่ฉันเข้าใจนะว่ารถคุณอะสำคัญกับคุณมากแต่คุณอย่ามองสิ่งของอะสำคัญกว่าความเป็นคนสิ
ใช่
แล้วพวกคุณอะมาเกี่ยวอะไรด้วย ผมแค่บอกให้มันอะกราบรถผม ไม่ใช่บอกให้พวกคุณสองคนอะ มากราบสักหน่อย หรือว่าพวกคุณสองคนอะอยากช่วยมันกราบฮะ
ฮะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ รถคุณมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ จะทำอะไรอ่ะก็ให้มันอยู่ในขอบเขตของความเป็นคนหน่อย คนอื่นเขาก็เป็นคนเหมือนกันนะ
กูจะไม่ทนกับพวกมึงละ เจอดีกูแน่
เฮ้ยเอ้าพี่ไปไหนอะ เฮ้ยมาเอาอะไรมา
น่ากลัว
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนสิคุณ
เดี๋ยว
นั่นสิ
มีอะไรคุยกันดีๆสิใจเย็นก่อน
ผมไม่มีอะไรที่ต้องคุยกับพวกคุณอีกแล้ว
คุณใจเย็นก่อนมีอะไรคุยกันดีๆ
หยุดนะ
คุณใจเย็น
เฮ้ย หยุด หยุด
นี่พวกคุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยกลัวแม้กระทั่งทูบเหรอ
อ้าว นี่ไม่ใช่ปืนเหรอ
ก็ไม่ใช่ปืนน่ะสิ บอกให้กราบดีๆก็ไม่ยอมกราบทีนี้ก็มากราบด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ
หมายความว่ายังไงอะพวกเราต้องไปกราบรถคุณด้วยเหรอเกี่ยวอะไรด้วยอะ
ก็กราบขอขมาไง ผมเพิ่งไปไหว้แม่ยานางมา นี่ ขับรถตัดหน้ารถผม แม่ยานางตกอกตกใจหมด
ที่จะให้กราบนี่คือกราบขอขมาแม่ย่านางเหรอ
ก็ใช่อ่ะสิ เอาไป เอาไปคนละดอก
พวกเราต้องขอโทษด้วยนะที่พูดจาไม่ดีกับคุณอ่ะ
ใช่ ฉันก็ขอโทษคุณจริงๆนะ ฉันด่วนตัดสินใจไปอ่ะ
ไม่เป็นไร ผมก็ต้องขอโทษพวกคุณเหมือนกัน ผมก็อารมณ์ร้อนเกินไปอ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเรามากราบขอขมากันเสร็จอ่ะ ก็ แยกย้าย แล้วแล้วกันไปแล้วกัน
ครับ ไปพวกเรากราบขอขมา